เอาละครับทีมครูเอกหนึ่งครับ ทีมครูเอกหนึ่งยิงด้วยแค่แรกก่อนครับตามมาด้วยทีมฤทธิเดช โอ้โหเรียนมาเลยครับเรียนตามด้วยหนึ่งสองสามสี่มาเลยทีเดียว เอาละครับเอาละครับ โอ้ยเอาละครับทีมครูเอก ทีมครูเอกสี่ครับไอ้ทีมครูเอกสามในตอนนี้ ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่สามแล้ว ฤทธิเดชโอ้ยเสียไหม ว่า เอาครับกำลังจะวิ่งออกมาเอาไทย ใจเย็นๆอันดับที่สามครับมีการเปลี่ยนอันดับอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห อันดับที่หนึ่งครับผู้นำ ผู้นำเป็นของทีมครูเอกหนึ่งครับ ตามมาด้วยอันดับที่สองก็คือทีมฤทธิเดชสองครับ อันดับที่สามและสี่ครับยังไม่แน่ฮะ ยังไม่แน่ อันดับสุดท้ายเลยครับตอนนี้เป็นเรือของทีมคลองลำพูครับ ตอนนี้อันดับที่หนึ่งครับแยกตัวมาค่อนข้างชัดเจนทีเดียวครับ เอาเลยครับอันดับที่สองครับทีมฤทธิเดชครับตามมา ไม่ห่างมากครับยังมีโอกาสลุ้นนะ ยังมีโอกาสลุ้นสี่รอบการแข่งขันครับ สี่รอบการแข่งขันตอนนี้นะครับผ่านไปแล้วหนึ่งรอบครับ เหลืออีกสามรอบการแข่งขันครับอันดับหนึ่งสอง อันดับหนึ่งเป็น เรือของทีมครูเอียดหนึ่งครับอันดับที่สองเป็นเรือฤทธิเดช อันดับที่สามเป็นเรือของทีมครูเอียดสามครับ อันดับที่สี่ครับตอนนี้เป็นเรือของทีมคลองลำพู เอาเลยครับตอนนี้ แต่ละตำแหน่งนะครับเริ่มที่จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ เอาละครับตอนนี้เรือของทีมฤทธิเดชครับใช้เทคนิคการวิ่งออกมาด้านนอกครับเอาละครับเอาละครับได้ผลได้ผลด้วยครับ เลือกวิ่งในเส้นทางที่ไม่มีคลื่นครับ อันดับสามและสี่จับคู่กันแล้วจับคู่กันแล้ว ระหว่างพอลำพูกับทีมครูเอียดสามหน้ามีการยกด้านหน้าเลย เอาละครับเอาละครับวิ่งกันไปแล้ว โอ้โห ใจเย็นๆอันดับยังไม่แน่นอนครับอันดับยังไม่แน่นอนครับอันดับสามและสี่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ครับ โอ้โห อันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เป็นเรือของทีมผู้ใหญ่หนึ่งครับอันดับสองตามมาด้วยเรือฤทธิเดชอันดับสามอันดับสามเมื่อกี้อยู่ครับตอนนี้โอ้โห คลองลำพูคลองลำพูว่าไงคลองลำพูครับพยายามที่จะวิ่งขึ้นมาแย่งอันดับที่สามครับ เหลืออีกสองรอบการแข่งขันนะครับ เอาละครับเมื่อสักครู่นั้นทีมพิเศษครับใช้เทคนิคในการวิ่งลู่นอกครับ นะแต่ยังไม่ได้ผลนะ ยังทำอะไรทีมเรือครูเหยียดหนึ่งยังไม่ได้ครับนี่ครับพยายามที่จะฉีกหนีออกมาในบริเวณที่ไม่มีคลื่นนะครับ เอาละครับ เหมือนว่าจะย่นระยะทางไปได้ครับแต่ว่าแต่ว่าเมื่อเข้าโค้งเนี่ยนะทีมเรือครูเหยียดหนึ่งครับก็ยังสามารถที่จะทำจังหวะนำไปได้ทุกรอบการแข่งขันนะครับ ตอนนี้ หายใจออกมาได้ครับสำหรับทีมครูเอียดสาม รังไทยนะครับมาด้วยทีมคลองลำพู ยังหาจุดแซงไม่ได้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งสองเนี่ย อาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับแต่อันดับสามสี่ยังไม่แน่เหมือนกัน นะครับ เหลืออีกหนึ่งรอบการแข่งขันครับ อีกหนึ่งรอบการแข่งขันนะ อันดับตอนนี้ยังเป็นเหมือนเดิมครับอันดับหนึ่งเป็นเรือของทีมผู้เหยียดหนึ่งครับอันดับที่สองเป็นเรือของทีมพิทเดช อันดับที่สามนะครับเป็นเรือของทีมครูเอียดครับ เอาละครับคลองลำพูว่าไงคลองลำพูว่าไงครับได้หนุนหรือเปล่าครับ ได้หนุนหรือเปล่าครับเสียจังหวะเหมือนกันนะครับ เอาละครับกำลังจะ ผ่านเข้ารับธงตาหมากรุกซึ่งเราใช้ธงชาติไทยแทน วันนี้หาธงตาหมากรุกไม่ทันจริงๆแต่ ดูครับอันดับสามสี่ยังมีลุ้นอยู่นะครับคลองลำพูอ้าวขอเสียงเชียร์หน่อยขอเสียงเชียร์คลองลำพูหน่อยครับทำไม่ทันทำไม่ทันเอาทำไม่ทันเอาแล้วเอาแล้วพยายามเปลี่ยนเข้ามาเปลี่ยนเข้ามาโอ้ยเสียเปลี่ยนเข้ามาแล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เครื่องยนต์ดับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอออ้าวไม่ใช่เฮ้ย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  อ้าวยังไม่หมดครับทีมโคเรียยังไม่หมดแต่ว่า อันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งครับ ทีมโคเรียหนึ่งครับ เฮ้ยเรือกำลังจะจมเรือกำลังจะจมนะ กำลังจะจมเฮ้ย โอ้โห โอ้โห